เอาละครับก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกม Haikyuu Fly High จากทาง Garena อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำในส่วนของ Tier List ตัวละครระดับ ยู อาร์ แล้วก็ SP นะครับ Special นะ ที่ทางฝั่งของเซิร์ฟนอกเนี่ยเล่นแล้วเป็นผู้เล่นระดับ top ๆด้วยที่ใช้กันนะครับ ว่ามันจะมีตัวไหนเนี่ยที่เราสามารถรอคอยหรือว่าดองเพชรเนี่ยเพื่อที่จะเปิดได้ในอนาคตนะครับผมเราจะได้ไม่พลาดในส่วนของตัวละครที่สามารถทำให้เราเนี่ยไปต่อได้ไกลๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีตัวละครไหนที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำไลน์ซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม haikyuu fly high กับทาง ไลน์ซี่การ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ อันดับแรกเลยในตอนนี้นะครับเซิร์ฟของเราเนี่ยมีราชาไร้เทียมทานเนี่ยอยู่หนึ่งตัว ที่จะเป็นตัว ยู อาร์ ตัวแรกให้เราได้เปิดใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้มีหลายคนเนี่ยสงสัยนะว่าในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยในอนาคตมีตัวละครแบบ top ที่ดีกว่า ยู อาร์ ตรงนี้ไหม ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าในตำแหน่งของ โอ พี เนี่ยไม่มีใครมาทดแทนทางฝั่งของราชาตัวนี้ได้แล้วนะครับผมวากาโทชิเนี่ยแต่ก็ยังมีตัวอื่นที่มาในตำแหน่งอื่นที่สามารถทดแทนในส่วนของตัวละครระดับ เอส อาร์ ได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ผมจะไล่ไปทีละตำแหน่งเลยนะ ไม่ได้จัดแบบทุกตัวละครนะครับจะเอาตัวที่เฉพาะเจาะจง หรือตัวที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ใช้กันด้วยนะครับผมเรามาเริ่มกันในส่วนของตัวแรกฝั่ง ยู อาร์ กันก่อนนะครับ ก็คือตำแหน่งเซตเตอร์หรือตัวตบ หรือตัวเซตให้เพื่อนเนี่ยได้ทำแต้มนะครับ ก็คือคาเงยามะโทบิโอะนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวระดับ ยู อาร์ นะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรามีตัวระดับที่เป็น เอส เอส อาร์ อยู่ แต่ว่าเป็นชุดซ้อม ชุดซ้อมเนี่ยดูอ่อนดอย stat โคตรกากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมาเทียบกับชุดที่เป็นชุดแข่งเลยเนี่ย stat จะต่างกันลิบโลกเลย ในส่วนของตัวเซต หรือชงให้เพื่อนตบเนี่ยล่อไปเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แต้มนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเสิร์ฟเนี่ยก็กินเรียบได้อยู่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม ตัวคังเงยามะเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการเสิร์ฟที่กระโดดตบได้ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการปูทางให้เพื่อนเนี่ยตบได้ด้วยนะครับผมครอบคลุมเลย แล้วก็เป็นราชาเจ้าแห่งคอร์ดด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างแจ่มเลย แล้วเราเนี่ยยังสามารถเล่นคู่กับตัวฮินาตะโชโยได้ด้วยนะ ถือว่าเป็นการ combo set ที่ค่อนข้างเข้ากันเลยนะครับ ในส่วนของตัวละครตัวนี้เนี่ยควรมีแน่นอนนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเซตเตอร์เนี่ยตัวเนี้ยไม่มีใครที่ทดแทนได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดว่าตัวระดับ ยู อาร์ มันไม่สะใจพอนะครับ ผมก็จะหยิบทางฝั่งของตัวระดับที่เป็น Special หรือ SP เพิ่มมาให้เลย นั่นก็คือสายเซตเตอร์ระดับ top เลยนะครับผมตัวเนี้ยน่าอยู่ในส่วนของโรงเรียนเนโคมะมั้ง แต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ เป็น โรงเรียนแมวนั่นแหละก็มีเรื่องของความสามารถในการชงให้เพื่อนตบเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดแต้มซึ่งถือว่าเยอะกว่าทางฝั่งของโทบิโอมากเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการตบเนี่ยน้อยนะครับไม่ได้สูงอะไรมากคือเน้นเพื่อที่จะ เล่นบอลอย่างเดียวเลยผมว่าติด perfect เยอะมากๆเลยถ้าใช้ตัวนี้ในการเล่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากได้ในส่วนของตัวระดับ special ที่เป็นโรงเรียนอื่นเนี่ยก็เอาคาราซุโนะไปเลยก็ได้นะครับผมก็คือนี่เลยครับรุ่นพี่ซิกินั่นเองนะครับผมสกิวระหรืออะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้แล้วอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เต็งเหมือนกันนะครับก็คือความสามารถในการตบพุ่งกระฉูดเลยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเยอะกว่าตัวเนโคมะเมื่อกี้อีกนะครับแล้วก็เรื่องของการชงให้ตบเนี่ยก็เยอะกว่าคางเงยามะด้วยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเลยอันนี้ถือว่าเป็นตัวจบได้เลยนะครับถ้าเกิดเราอยากจะเล่นทางฝั่งของโรงเรียนคาราซุโนะทั้งหมดนะครับเพราะว่าตัวที่ผมจะพูดต่อไปในส่วนของตำแหน่งริเบโร่เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่เลยครับชิโนยะตัวนี้เนี่ยเป็นริเบโร่ที่ค่อนข้างดีที่สุดแล้วนะครับเพราะเป็นระดับ special เลยในส่วนของ ยู อาร์ ยังมีริเบโร่ตัวอื่นด้วยที่ทดแทนนะครับแต่ว่าผมมองว่าตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดในตำแหน่งนี้เพราะว่าความสามารถในเรื่องของการรับลูกเนี่ยล่อไปเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบแปดแต้มเลยคือเยอะสุดๆแล้วทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวบล็อกกันบ้างดีกว่าตัวบล็อกเนี่ยผมยกให้ทางฝั่งของพระเอกของเรื่องเลยนะครับก็คือ ฮินาตะโชโยนั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นตัวละครที่เด่นแน่ๆเลยเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการตบหรือว่าเป็นสุดยอดนกต่อนั่นเองนะครับก็คือมีการตบที่สูงกว่าการบล็อกอยู่แล้วตัวเตี้ยนะครับไม่เหมาะกับการบล็อกแน่นอนแล้วก็มีเรื่องของการรับลูกที่โดดเด่นด้วยอ่าที่เหลือปกติหมดเลยมีแค่ stat เนี้ยที่ดูสูงที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ เอ็ม บี ที่เหมาะกับการบล็อกด้วยแล้วก็มีการตบอะไรด้วยเนี่ยก็อาจจะต้องมองทางฝั่งของฮินาตะเนี่ยข้ามไปนะครับทางฝั่งของตัวนี้นะครับผมอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็มีเรื่องของการบล็อกที่สูงมากๆหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเป็นระดับ ยู อาร์ ด้วยอันนี้ก็เป็นตัวโปรดของผมอีกตัวหนึ่งที่อาจจะต้องเก็บมาอีกประมาณสองตัวนะครับเพื่อเอามาเล่น combo คู่กันนะนะค่อนข้างเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องของการรับแล้วยังมีในส่วนของชิโนยะกับซึกิเนี่ยที่สามารถ combo คู่กันเป็นเซตได้ด้วยนะถือว่าค่อนข้างคุ้มในทุกตำแหน่งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแล้ว ยู อาร์ ยังไม่สะใจพอนะครับแล้วไม่อยากได้ตัวฮินาตะเพราะว่ามันตัวเล็กเกินไปเนี่ยก็มีตัวบล็อกอีกตัวหนึ่งที่สูงโย่งแน่นอนเลยนะครับผมยิ่งกว่าปราสาททรายซะอีกก็คือตัวนี้เลยผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่เป็น special นะครับค่าบล็อกนี่โดดเลยหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับแถมยังสามารถเสิร์ฟได้สูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแต้มอีกนะครับผมแล้วก็ค่าต่างๆก็ดูไม่ได้แย่นะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่สูงแล้วก็ มีลูกเล่น ในการบล็อกเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายนะที่ทางฝั่งของตัวสกิชิมะเนี่ยไม่ได้มีตัวระดับ special นะครับ แต่ผมคิดว่าในอนาคตน่าจะเข้ามาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น เอ็ม บี ตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่อยากได้ ยู อาร์ แล้วก็ไม่อยากได้ฮินาตะด้วยนะครับ และต่อไปเนี่ยก็คือตำแหน่ง ดับเบิลยู เอส นะครับ ในส่วนของ โอ พี เนี่ยผมจะไม่พูดนะ เพราะว่ามันมีแค่สองตัวเท่านั้นเองที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ นอกจากตัวราชาของเราเนี่ยยังมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ซึ่ง stat น้อยกว่าราชา เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเกมเนี่ยได้คัดสรรไว้เรียบร้อยแล้วนะว่าตู้แรกเนี่ยเราข้ามไม่ได้นะครับ ถ้าไม่เปิดนี่ก็คือตำแหน่ง โอ พี เนี่ยก็จะขาดหายไปเลย เหมือนแบบว่าไปไม่สุดนะครับ ดูโหดที่สุดแล้วในตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือ โอ พี นั่นแหละ ในส่วน ดับเบิลยู เอส เนี่ยเราสามารถเลือก ที่จะเล่นได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ ยู อาร์ ถ้าเกิดเราใช้ Libero ตัวนี้ก็ต้องใช้ตัวตบเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ เพราะ stat มันโหดมากเลยนะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม อ่ะเหมือนเป็นตัวตบที่ค่อนข้างโกงมากๆเลย ซึ่งต่างจาก stat ตัวเนี้ยอ่ะดูตัวตบเลยครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะห่างกันประมาณเกือบเกือบยี่สิบ หน่วยอ่ะคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะเปิดไหมนะครับผมสำหรับตัวตบ แล้วก็ Libero สองตัวเนี้ย stat ดูโกงกว่าชาวบ้านเขาด้วย รวมถึงตัวอื่นด้วยนะครับผมที่เป็นตัวตบระดับ ยู อาร์ นะ เห็นไหม stat ตบแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เองต่างกันหลายขุมเลย แต่ถ้าเป็น ดับเบิลยู เอส เนี่ยผมว่า stat ก็ดูใกล้ๆกันอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ใกล้กันมาก เพราะว่ามันมีตัวลิงก์ตัว combo ด้วยไงครับ ถ้าเกิดมี combo คู่กันทั้งสามตัวเนี่ย ก็จะสามารถใช้งาน stat พิเศษตรงเนี้ยได้ด้วย อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบสายตบเลยนะครับผม แต่ว่ากว่าตัวมันจะมาให้เปิดแล้วก็คงอีกสักพักใหญ่เลยนะครับสำหรับสองเซตเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หาตัว special แล้วก็ตัวระดับต้นๆเนี่ยเล่นกันไปก่อนก็ได้นะครับ หรือจะเก็บรอยาวๆเลยก็สามารถทำได้เช่นกันสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ